สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ THE RED RIBBON ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปดูของเด็ดของดังของสุดอร่อย รวมถึงเรื่องราวจากบุคคลระดับตำนาน ซึ่งประเดิมช่วงแรกในวันนี้ ขอเอาใจคนชอบมอเตอร์ไซค์สายวินเทจครับ เพราะคุณเชียร์ทิฆัมพรจะขอพาไปดูสุดยอดรถเวสป้าระดับตำนาน ไปดูกันเลยครับกับช่วงหยิบชิ้นโบแดง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมค่ะ เข้าสู่ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบ ก่อนอื่นเลยนะคะ ภารกิจเชียร์คืออะไร มาเลยค่ะ Systema นะคะ ภารกิจในวันนี้ ติดโบให้กับเวสป้ารถมอเตอร์ไซค์คลาสสิกที่มีมูลค่าสูงถึง 3 ล้านบาท 3 ล้านบาท 3 ล้านนี่ต้องไม่ธรรมดาแน่ ๆ เลยนะคะ และสถานที่แห่งนี้ก็คือเวสป้าวินเทจไทยนั่นเองค่ะ ไปเลยดีกว่า อลังการมากมายค่ะเวสป้าสวยๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ อยู่กับเจ้าของแล้วสวัสดีค่ะพี่แนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับ ครับ ผมจินวสุวัฒน์จินหลงกุลวัฒน์ครับ
ค่ะ ขอเรียกว่าพี่จิน
ครับผม
พี่จิน
ครับ
คือเวสป้าพี่สวยจริงๆ สวยเยอะมาก
ขอบคุณครับ
แต่ว่าจุดที่พี่เริ่มหลงรักเวสป้าละกัน มันคืออะไรคะ
ผมไปเจอสรีระของมันที่มันไม่เหมือนกับรถรุ่นอื่นๆ
โอ้ใช่
ก็คือว่าเขาจะมีเป็นรถที่มีสะโพก
ค่ะ
และสะโพกของเขาเนี่ยค่อนข้างอ่อนช้อย พอเราเห็นปุ๊บเราก็ตามหาละเอ๊ะ
ค่ะ
ทำไมเราวิ่งไปหาปุ๊บปีลึกเนี่ยมันจะยิ่งโค้งยิ่งโค้งยิ่งโค้ง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นใหม่เนี่ยมันก็จะน้อยลง
อืม ค่ะ
ไม่เหมือนกับรุ่นเก่า มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราจุดประกายว่าเราต้องไปหาสิ่งนี้
อ๋อ
ในยุคนั้น
เชียร์มีภาพจำตอนเด็กนะ
ครับ
เชียร์จะเห็นคนส่งผ้าแบบเป็นมัดใหญ่ๆอย่างเงี้ยเขาขับเวสป้า
ใช่
เราก็ยังไม่รู้จักแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมรถคันนี้มันเก๋จังเลย
ครับ
ซึ่งโตมาก็เลยอ๋อ มันคือเวสป้า แต่มันเข้าไทยมาก็คือด้วยเรื่องของเนี่ยแหละค่ะการใช้งานการขนส่ง
ใช่ครับ การใช้งานใช่ครับมันเป็นรถ2จังหวะที่มีกำลังขับสูงขับเคลื่อนสูง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มันเป็นเหล็กทั้งคันและบรรทุกได้ดี
ใช่แล้วจริงๆล้อเขาเล็กด้วยเนาะ
นะครับกำลังเยอะ ใช่ครับล้อเล็ก
แต่กำลังเขาเยอะเนาะ
ใช่ครับ
ฉะนั้นวันนี้ขอเจ๋งๆเลยแล้วกัน
ได้ครับ
สัก3คันก่อนเลย
ได้เลยครับงั้นเดี๋ยวผมพาไปชมคันนี้ก่อนเลย
นะคะ คันนี้คือ
เป็น1957ครับ sidecar ใช่ครับ
เฮ้ย
ลองนั่งดูไหมครับ ลองนั่งดูก่อนไหมได้ครับลองไปกันเลยไหมครับ
ลองได้นะลองได้ไหมพี่ ไปได้ไหม
ได้
อ่ะไปลุยวงนี้มีบริเวณ
ครับ
คุณพี่ คุณพี่ ตกใจ โอ้ ฮะ
เสียงแตรเป็นเอกลักษณ์
เอานึกว่าใครมาบ้าน
ครับ
แรงจริง
ครับ
แรงจนแบบตกใจเลยตอนแรกนึกว่าโทษนะเหมือนแบบอ่ะชิลๆเป็นรถคุณปู่นิดนึงวุบเลย
ครับ
สุดยอดเลยพี่โอ้นี่คันแรกนะขออนุญาตนะคะ
ครับเชิญครับ
อย่างตรงนี้นี่คือเราต้องสั่งทำพิเศษเพื่อมาประกบไหมคะ
มีทั้งสองอย่างครับก็คือว่ามี
ค่ะ
original ด้วยแล้วก็มี reproduct ด้วย
ค่ะ
ใช่ครับ
และอย่างกรณีของตัวนี้ล่ะคะ
ตัวนี้แท้ครับ original
อันนี้แท้เลยเหรอ
ใช่ครับใช่
อ๋อ
จะหายากนิดนึงครับ
ราคาละพี่
ตัวนี้ตกอยู่ 950,000 ครับ
950,000 บาท
ใช่ครับผม
นี่คันแรกนะ
ครับ
พีคชอบขอคันต่อไปเลยพี่
คันต่อไปเดี๋ยวเราไปดูรถแข่งครับรถแข่งที่ประเทศไทยชนะมาเลเซียใช่ครับเวสป้า
ฮะ เวสป้ามีรถแข่งด้วยเหรอคะ
ถูกต้องครับ
เวสป้าอย่างเงี้ยนะพี่
ใช่ครับผม
โอเค
ลองไปดูกันครับ
ไปลองดูค่ะ คันต่อมาค่ะ
ครับ
คือคัน
คันนี้ครับ
นี้
ใช่ครับ
อันนี้คือรถแข่ง
รถแข่ง ถูกต้อง
หมายถึงแข่งสวยงามเหรอพี่
ไม่ครับความเร็ว
เวสป้าแข่งความเร็ว
ใช่ครับ
แต่ปกติ มันเวสป้าก็ไม่ได้ความเร็วถึงขนาดเป็นรถแข่งไม่ใช่เหรอคะ
ถูกต้องครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยก็คือว่าเราไปแข่งที่มาเล
อ๋อ
แล้วชนะมาด้วย
คือเป็นการแข่งเฉพาะของเวสป้าประเภทแข่งขันความเร็วเลย
ถูกต้องครับ ทางตรงใช่
อู้ บิดแบบแง้นสุดเลย
ใช่ครับ
ความเร็วเท่าไหร่คะ
130 กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
โอ้ ปกติเวสป้ามัน
80 90
ความเร็วประมาณเท่านี้
ใช่ครับแตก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 
อย่างนั้นเนาะ
<laughs> ใช่ครับ
เฮ้ยแต่คันนี้130นี่พุ่งมากเลยนะ
ใช่ครับ402 เมตร quarter mile
โอ้โห แล้วความพิเศษของคันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างคะพี่
ตัวนี้เนี่ยก็ตัวเครื่องนะครับเราทำแบบสมบูรณ์แบบแล้วก็ตัวรถเนี่ยเป็น airbrush เป็นงาน airbrush ล้วน
อ๋อนี่ตรงนี้ไม่ใช่สติกเกอร์
ๆไม่ใช่ครับไม่ใช่สติกเกอร์เป็น airbrush หมดเลย
โอ้โห
ใช่ครับ
มีราคาไหมคะ
เบ็ดเสร็จอยู่ประมาณ 800,000 กว่าคันนี้
800,000 กว่าบาท
ใช่ครับ
มาจากอะไรบ้างคะพี่800,000 กว่าบาท
มาจากตัวถังแล้วก็มาจากเครื่องยนต์นะครับ
แล้วตัว body ตัวนี้นี่คือมีความพิเศษยังไงไหมคะ
ตัวนี้เป็นปี 1968 เป็น Vespa Super
1968 ขายไหมพี่คันนี้
คันนี้ไม่ได้ขายครับเราเก็บไว้แข่งโดยเฉพาะ
เอาเหรอถ้ามีคนมาขอซื้อล่ะ
ไม่ได้ขายจริงๆครับ
ก็ไม่ขาย
ใช่เพราะว่าเราเป็นรถแข่งโดยเฉพาะเลย
อ่ะฮะ
คือออกแบบมาให้แข่งโดยเฉพาะลงสนามโดยเฉพาะ
โอ้โห นี่คือเสน่ห์นะนี่คือเสน่ห์เพราะว่าคันแรกก็วินเทจคันนี้ก็วินเทจ
ใช่ครับ ครับ
ฉะนั้นวันนี้นะคะคือเชียร์มีภารกิจ ตามหาเวสป้าที่3 ล้านบาท
ครับผมเดี๋ยวพาเข้าไปชมครับ
อยู่ข้างใน
อยู่ข้างในครับ
ไปเลยพี่ไป สวยมาก มาคันที่เป็นที่สุดคือ
คันนี้ครับ
คันนี้
ใช่ครับ
แต่เอาจริงๆเลยนะพี่จีนพอเข้ามาถึงปุ๊บเนี่ยความขลังอ่ะ
ครับ
มันได้กลิ่นความขลัง
ตัวนี้เป็นปี 1949
1949
ซึ่งเวสป้าเนี่ยเริ่มจำหน่ายในปี 1946 3 ปี
โอ้ เท่ากับว่าออกเวสป้ากำเนิดปุ๊บ3 ปีก็คือรุ่นนี้
ใช่ครับ
โอ้
แล้วก็คันนี้เป็นสภาพที่สมบูรณ์เป็นสีเดิมโรงงานตั้งแต่ปี
ค่ะ
1949 ไม่เคยทำสีเลย
อ๋อนี่ไม่ได้มีการขัดเติมแต่งใดๆอันนี้คือแบบเดิมๆของเขาเลย
ใช่ครับ เดิมๆถูกต้องครับถูกต้อง
พี่ไปได้ไงมาไปได้มาได้ยังไงอะคะ
คันนี้ก็คือได้มาจากต่างจังหวัดอีกทีหนึ่งนะครับอยู่ในโรงสีข้าว
อ่าฮะ
เราก็มีคนเพื่อนบอกว่าเนี่ยมีคนขายเวสป้าดูท่าทางจะเก่านะ
ค่ะ ค่ะ
พอเราไปเราก็ซื้อเลย
ซื้อเลย
ใช่ครับ
คันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
3 ล้านครับ
3 ล้านบาท โห
ความพิเศษของเขาก็คือว่า
เกียร์โยงคือยังไงคะ
เวสป้ารุ่นใหม่เนี่ยเกียร์จะเป็นสายเคเบิล
ค่ะ
ซึ่งจะซ่อนอยู่ในหัว
ค่ะ
แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเกียร์มันจะเป็นเกียร์เหล็ก
ค่ะ
ขณะที่เราเข้าเกียร์เราจะเห็นการทำงานของเกียร์1 2 3มันจะชึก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 
อ่าฮะ
แล้วก็อีกที่สำคัญก็คือว่ารถรุ่นนี้สรีระของเขาครับจะไม่เหมือนชาวบ้านก็คือว่าจะมีตะเข็บรอบเลยในส่วนนี้
อ๋อนี่ไง
ใช่ครับบ่งบอกให้รู้ว่าเป็นปีลึก
อาจจะ โอ้โห
แล้วก็จะเป็นไฟอยู่ด้านล่าง
นี่
ใช่ครับ
สวยมาก
ครับ
คันนี้ยังขับได้ไหมพี่
ขับได้ครับ
จริงดิ
ใช่ครับ
เฮ้ยถ้าอายุขนาดนี้แล้วยังขับได้นี่คือเก่ามากเลยนะ
ครับ
มีกี่คันในประเทศไทย
ถ้าสภาพสมบูรณ์ขนาดนี้สีเดิมขนาดนี้มีแค่คันเดียว สีเดิมโรงงาน
คันเดียว
ถ้าเป็นสีเดิมโรงงานนะมีคันเดียว
สีเดิมแบบโรงงานมีคันเดียวในประเทศไทยแน่นอนเลย
ใช่ครับ
แล้วสภาพที่วิ่งได้แบบนี้ก็มีคันเดียวเลยไหมคะในประเทศไทย
ตอนนี้ที่เห็นมีคันนี้คันเดียวที่วิ่งได้คันอื่นมีแต่ว่าวิ่งไม่ได้
โอ้ ค่ะ
ครับ
วัสดุเขาแตกต่างจากคันอื่นๆรุ่นอื่นๆไหมคะ
แตกต่างครับรุ่นนี้เนี่ยเป็นวัสดุที่เหลือใช้จากการสร้างเครื่องบินรบในสมัยก่อน
โอ้
อย่างเช่น บังโคลนหน้า
ค่ะ
รุ่นอื่นเนี่ยเป็นเหล็กแต่ว่ารุ่นนี้เป็นเศษของเครื่องบินซากของเครื่องบินที่มันเหลือจากการผลิตแล้วเอามาปั๊มขึ้นรูปเป็นบังโคลนหน้า
แล้วอย่างนี้พี่ยังขับบ้างไหมยังขับไปชิลบ้าง
ก็ ขับบ้างครับเวลามีงานหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ขับมาเที่ยวขับมาโชว์บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะพี่
แต่ส่วนใหญ่จะเก็บมากกว่า
เก็บเนาะ
เพราะว่าหวง
ขอย้ำนิดนึงได้ไหมคะราคาเนี้ยคือ3
ครับ
ล้าน
3 ล้านครับ
ถือว่าแพงที่สุดในประเทศไทยเลยไหม
แพงที่สุดแล้วครับ
แพงที่สุดในประเทศไทย
ใช่ครับ
อูถ้าจะเก็บทุกอย่างไว้ให้ขลังแบบนี้ไม่ติดโบให้ไม่ได้แล้วพี่จิน
ครับ
ขอเลือกที่จะติดโบให้กับเวสป้าคันนี้เลยค่ะ นี่นะคะแล้ววันนี้นะภารกิจติดโบของเชียร์ค่ะมอบให้กับพี่จินค่ะถ้ามีใครอยากจะมาแชร์ประสบการณ์หรือสอบถามพี่
ขอบคุณครับ ยินดีครับ
ยินดีเลยใช่ไหมติดต่อยังไงหรือมายังไงได้บ้างคะ
ใช่ครับ ก็เบอร์โทรศัพท์ผมแล้วก็ทาง LINE หรือว่า Facebook ก็ได้ครับ
ค่ะ นะคะ Facebook อะไรคะ
Facebook อู่เวสป้าครับ AUU Vespa
โอเคได้ค่ะ
Instagram ก็ Vintage Vespa ไทย
โอ้โหยอดเยี่ยมวันนี้กลิ่นอายครบถ้วนเต็มที่ขอบคุณมากค่ะพี่ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ช่วงหน้าสาวๆห้ามพลาดเพราะเราจะพาไปเปิดบ้านครั้งแรกของพระเอกหนุ่มรูปหล่อเด่นคุณงามเนตรบ้านเขาจะมีอะไรซ่อนอยู่สักครู่เดียวครับ